น้องโมเมพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
กับเด็กหญิงจุฑาพรประสบสุขค่ะน้องโมเม
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฑาพรประสบสุขชื่อเล่นชื่อว่าน้องโมเมค่ะ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล1โรงเรียนบ้านดงมะกรูดทรายทอง คุณครูประจำชั้นชื่อ คุณครูวาสนาแซ่จัง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งไปทะเล ผู้แต่งคือคุณมลดีทองกอย ผู้วาดภาพประกอบคือคุณชาตรีศรีพันแพ้วขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้น้องโมเมหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์กุ๋งกิ๋งเริงร่าหน้าตาแจ่มใส เตรียมตัวพร้อมลุยเต็มที่ ไปเที่ยววันนี้กุ๋งกิ๋งดีใจ กุ๋งกิ๋งปลุกพ่อแม่แต่เช้า อย่ามัวที่เซารีบตื่นไวๆ กุ๋งกิ๋งกระโดดไปมาพ่อจ๋าแม่จ๋ารีบไปรีบไป กุ๋งกิ๋งเตรียมข้าวของไว้ในกระเป๋าหมู ชุดว่ายน้ำสบู่ผ้าขนหนูผืนใหญ่ ห่วงยางปัดสีเหลืองอ๋อย ถังสีแดงใบน้อยอุปกรณ์เล่นทราย ออกเดินทางไม่รอช้า ปี๊ดปี๊ดรถเล่นมาถึงทะเลตอนสาย นั่นไงนั่นไง ชายหาดขาวสะอาด ทะเลสวยฟ้าใส กุ๋งกิ๋งเห็นชายหาดสวยงามรีบเปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงไปเล่นทะเลเลยไว้ เล่นน้ำสนุกสนานจริงหนอ เกาะห่วงยางลอยคอ มีพ่ออยู่ใกล้ เล่นน้ำจนเหนื่อยล่ะ แม่จ๋าแม่จ๋าหนูหิวท้องหิวตาลาย อาบน้ำกินข้าวอิ่มแป้ ข้าวขาดหนมคุณแม่เตรียมไว้ให้ ยามบ่ายลมทะเลพัดมาเย็น กุ๋งกิ๋งเล่นว่าสีเสือสดใส ว่าวน้อยลอยบนท้องฟ้า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า ชอบใจชอบใจ กุ๋งกิ๋งชวนคุณพ่อคุณแม่ มาช่วยกันสร้างปราสาททราย มีเกลือหอยประดับประดาจนได้ปราสาททรายแสนสวยหลังใหญ่ จับมือกันเดินเล่นริมทะเล เห็นปูเฉฉวน เดินเซไปเซมา อุ๊ย นั่นปูลงออกจากรู ย่องไปดูปูลงใกล้ๆ กุ๋งกิ๋งเห็นขยะบนชายหาดช่วยกันเก็บทำความสะอาด ใส่ถุงใบใหญ่ เล่นสนุกทั้งวันเฮฮา กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า ชอบใจชอบใจ กุ๋งกิ๋งเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือล้างหน้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้ะ bye bye ทะเลจ๋า วันหน้ามาใหม่ ขอให้ทุกคนเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะพาเราไปเที่ยวทะเลเหมือนกุ๋งกิ๋งนะคะ น้องโมเมมาจากโรงเรียนบ้านดงมะกรูดทรายทองขอจบการเล่านิทานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
น้องัโมเมหมายเลข
บ
18 ของเรานะคะ
น้องโมเมเรามายืนตรงกลางกันนิดนึงดีกว่าน้องโมเมเคยไปทะเลมาหรือยังครับ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วสวยไหมครับ
สวยพี่แขกไว้ท่านะนางเงือกพี่โมไว้ท่านางเงือกไม่เป็น
อ๋อมีการว่ายน้ำท่านางเงือกด้วยเหรอครับแล้วนางเงือกว่ายน้ำยังไงครับโมเมทำเป็นไหมครับ
อ๋อไว้ท่านางเงือกด้วย
ไม่
ไม่เป็น
ทำไม่เป็น
แล้ว
ต้องเอามือมาไว้ขาแล้วค่อยๆปล่อยแล้วว่ายได้
อ๋อ
อ๋อเอามือไว้แนบตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ดีดขาดีดเท้าอย่างเดียว
จ้ะ
โอ
จ้ะ
้
อ่า
นี่คือท่านางเงือกเนาะ
จ้ะ
แล้วบ้านดงมะกรูดทรายทองนี่อยู่จังหวัดอะไรอะคะ
อุดรธานี
โอ้ดอน
อุดรธานีมาจากจังหวัดอุดรธานีเลยโอ้
ไกลไหมครับโมเมไกลไหม
ไก่
ไกลเลยถ้าอยู่
ไกล โอ้ มายังไง
ให้พี่วัชระให้อยู่กรุงเทพเลยเอาไหม
จะได้ไม่ต้องกลับไปจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลๆแล้วเอาไหมคะอยู่กรุงเทพเลยดีไหม
เอาไหม
ไม่
ไม่เอา
ไม่เอา เอาละขอบคุณน้องโมเมด้วยนะครับให้น้องโมเมไปพักผ่อนนะครับเพราะว่าเรายังเหลืออีก
ขอบคุณค่ะ